สวัสดีแฟนๆ EXCAVATOR THAILAND ทุกๆท่านนะครับ มา ชมกันต่อนะครับ จาก EP ที่แล้ว ตอนนี้พักเหนื่อย หายเหนื่อยเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีครับท่านผู้ชม มาชม SY 205C นะครับ จากซานี่งานปรับพื้นที่นะครับ เจอหินนะครับท่านผู้ชมหินกองนะครับใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ที่ไม่ได้เอาออกนะ งานทอยดินนะครับ เป็นหน้างานทอยดินปรับพื้นที่ กับทีมงาน เฮียเล็กนะครับ หรือเสี่ยเล็ก หรือพี่เล็กนะครับน่าเรียกได้นะครับ ก็ทีมงาน เฮียเล็กนนทรี นะครับผม ก็ยังอยู่กับตัวแรงตัวเดิมนะครับ Sany SY 205C ครับผม อยู่สูงนะครับ อยู่สูงวิวดีนะครับวันนี้ EP ที่2แล้วนะครับสำหรับหน้างานเนี่ยอู้ กระหึ่มเลยท่านผู้ชม หินนะครับล้วนๆเลย ภาวนานะครับภาวนาขออย่าให้ฝนตกเลยครับ ขอให้วันนี้แดดออกทั้งวันนะครับ เพราะว่ามันใกล้เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ การทำงานก็ ค่อนข้างที่จะ เหนื่อยนะครับแต่ช่วงหน้าฝนนะครับในทีมงานหลายๆท่านเนาะ นะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานไหนก็แล้วแต่อยู่ภาคไหนก็แล้วแต่ ทั่วประเทศไทยนะครับก็ไม่ค่อยมีใครชอบหน้าฝนสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาแห่งการ กอบโกยการทำงานนะครับ ช่วงเวลาที่มันจะได้งานเยอะที่สุดก็คือช่วงหน้าแล้งนะครับสำหรับเครื่องจักรกลหนัก ก็ฝาก กำลังใจไปยัง พี่ๆทีมงานทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง EXCAVATOR THAILAND อยู่ นะครับก็ขอให้ นะครับมีงานเข้ามาเยอะๆนะครับ ขอให้ นะครับ ทำงานได้ตลอดนะครับนะเจอฝนน้อยๆนะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับก็จะมาเสียกับเรื่อง ค่างวดเนาะในกรณีที่รถยังผ่อนไม่หมดนะครับพอหน้าฝนก็จะต้องจอด นะครับรถจอดแต่ค่างวดยังเดินอยู่นะครับ นะก็จะจึงเป็นที่มาของ การที่ ไม่ค่อยโอเคนะครับนะเวลามีหน้าฝนเข้ามานะครับก็เห็นใจพี่ๆทีมงานทุกท่านนะครับ แต่ของผมโชคดีนะครับวันนี้ นะก็ฝนกระหน่ำมาตลอดหลายวันนะครับมาแล้วก็ยังแล้งให้ผมนะครับขอบคุณมากๆครับ นะครับ แล้งให้ผมได้ถ่ายงานนะครับแล้งให้ทีมงาน นะครับทีมงานเฮียเล็กนะครับได้ทำงานนะครับผมก็เลยได้ถ่ายงานได้เนาะ ครับ ก็ ยังดีที่ งานทอยดินเนี่ยลงไปในหุบนะครับในร่องพูดเดียวว่าร่องเนินนะครับหรือว่าร่องเขาเนี่ย นะครับมันก็ ด้วยความชันเนาะ แล้วก็หน้าฝนแบบนี้นะครับการใช้ รถบรรทุกเข้ามาช่วยนี่เป็นไปไม่ได้เลยครับ ด้วย หน้างานที่มีความลาดชันสูงแบบนี้นะครับ หน้าความชันเนี่ยท่านผู้ชมเห็นแบบนี้ที่ผมชี้ลงไปเนี่ยท่านผู้ชมอาจ มองเหมือนว่ามันจะไม่ชันนะ นี่ความชันนี่จะประมาณ 45 องศาได้เลยนะครับ นะนี่ถ้ารถเดินขึ้นมานี่ ถ้ายกบูมผิดนี่หงายตีลังกาหงายลงเขาเลยนะครับเนี่ย นะครับ ประมาณ 45 องศาผมเดินขึ้นมาเนี่ย โอ้ ปวดน่องนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยรถบรรทุกที่จะเข้ามาวิ่งงานช่วยเนี่ย แทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากจะตัดทางนะครับหรือ ตัดคันทัวร์ ใหญ่ๆนะครับแต่ว่ามันก็ น่าจะเปลืองทรัพยากรโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ใช้รถทอยแบบนี้น่าจะโอเคที่สุดแล้วครับ นอกซะจาก มีอะไรนะที่ผมเคยเห็นน่ะ ในดูใน YouTube นะครับ มีรถบรรทุกตีนตะขาบเนาะเป็นของเก่าญี่ปุ่นนะผมเคยเห็นนะใครไปถ่ายอยู่ผมจำไม่ได้ มานั่งดูอยู่มันก็ดีนะครับ รถบรรทุกตีนตะขาบ เป็นรถดัมนะครับ dumper นะครับตีนตะขาบที่ว่ามันมี ที่เป็นใบแท็กครับ แล้วก็สวิงได้นะครับสวิงกับ สวิงคล้ายๆรถขุดนะครับ พอไปถึงจุดเทก็ไม่ต้องเลี้ยวนะครับหักเลี้ยว ก็อาศัยการสวิงแล้วก็ทิ้งดินแล้วก็วิ่งกลับมารับดินต่ออย่างเงี้ยครับมันก็ ค่อนข้างโอเคนะแต่ผมเคยเห็นเขาใช้ในบ่อเลนนะ ในกรณีที่รถบรรทุกดินนะครับวิ่งไม่ได้ รถบรรทุกล้อปกติทั่วไปครับวิ่งไม่ได้ก็จะเอาไอ้เจ้า ตีนตะขาบเนี่ยนะครับถ่ายเลนนะครับจากกลางบ่อเข้ามาเทข้างนอกผมว่ามันก็โอเคดีนะท่านผู้ชม นะครับมันช่วย ย่นเวลาได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ สภาพคันนี้ก็ยังเนียนกริบอยู่เลยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ถามเนาะ ว่ารถใช้งานมากี่ชั่วโมงแล้วนะครับ แต่สภาพยังดูดีนะครับท่านผู้ชม รอยเป่านี่ น่าจะเป็น งานยาวอีกสักระยะหนึ่งได้เลยนะครับเพราะว่าดูจากหน้างานที่ เขาทำมาแล้วก็ เยอะนะครับพอสมควร แล้ววันนี้ก็อยู่ตรงจุดนี้นะครับ ยังจริงๆแล้วยังปวดน่องไม่หายเลยนะครับท่านผู้ชม วิวดีนะครับพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับบ้าน นนทรีนะครับตำบลนนทรี อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะครับมีชื่อว่าบ้านม่วง นะณจุดนี้นะครับชื่อว่าบ้านม่วงนะครับถนนเส้นที่ท่านผู้ชมเห็นด้านล่างนะครับ ถ้ามาจากตัวอำเภอบ่อไร่เนี่ยเข้ามาถึงเนี่ยจะต้องวิ่งจาก ซ้ายมือของหน้าจอมาทางนี้นะครับ จากถนนเส้นนี้ไปเนี่ยถ้าวิ่งไปทางขวาไปเรื่อยๆตามถนนหลัก น่าจะถึง จุดผ่อนปลนชายแดนนะครับนะระหว่างจังหวัดตราดกับ กัมพูชา นะซึ่งเป็นช่องทางที่พี่น้องกัมพูชา ข้ามพรมแดนมาไทยได้นะครับ มาเที่ยวมาอะไรพวกนี้ครับนะมาซื้อสินค้ามาขายสินค้า สินค้าชุมชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้เส้นทาง นี้เขาเรียกว่าทางไปเนิน 400 นะครับ เส้นนี้ นะครับไปเนิน 400 ทรหดเลยครับ แต่ว่า โชคดีนะ วันนี้แดดดีเลยครับ ผมขับรถออกมาจากบ้านเมื่อเช้าท่านผู้ชม ฝนตั้งแต่บ้านนะครับ มาประมาณ10 กิโลอ่ะจนถึงตัวอำเภอบ่อไร่นะครับ ครับโอ้โหฝนมาที่แรกผมคิดว่าไม่รอดแล้วนะครับ พอ พ้นจาก แยกไฟแดงบ่อไร่มาก็ มีแดดนะครับ เริ่มมีแดดนะครับ เลยตักแหวงบนมาโอ้โหแดดเริ่มมาใจชื้นแล้วนะครับ พอมา เข้ามาถึงหน้างานได้สักพักหนึ่งโอ้แดดเปรี้ยงเลยท่านผู้ชม ยิ้มเลยครับนะเพราะผมก็ทำงานได้นะครับทีมงานของพี่เล็กก็ทำงานได้ นะครับ แคะหน่อยแคะหน่อย <laughs> ดินชื้นก็ต้องเนี่ยครับ <laughs> แคะให้ติดบุ้งกีครับ ดินติดบุ้งกีเยอะเท่าไหร่ปริมาณงานก็ยิ่งออกน้อยนะครับนะจึงเนี่ยครับเป็นธรรมชาติ นะครับ เชื่อว่าทุกคนก็เคยทำมาแล้วนะครับสำหรับพี่ๆนักขับรถขุดทุกคนนะครับ นะ นอกจาก อะไรนะหน้างานที่ หน้างานประจำของบริษัทเนาะ อย่างตักหินตักทรายอะไรพวกนี้ตักทรายขึ้นจากเรือแถวบางปะกงนี้ก็ไม่ได้มาแค่อย่างเงี้ยนะครับ นะเพราะว่างานแบบนั้นนี่แทบจะไม่มีดินติดบุ้งกีอยู่แล้วเนาะนอกจากงานทั่วไปแบบนี้ครับ แล้วยิ่งดินอันนี้เป็นดินแดงด้วยนะครับเนี่ยโอ้ดินสวยท่านผู้ชม เขต จังหวัดตราดจันทบุรีนะครับระยองนะครับ ดินงามนะครับ หน้าดินแท้ๆ ปลูกผลไม้นะครับทำให้เป็น เรื่องผลไม้ขึ้นชื่อนี่ ภาคตะวันออกนี่ขึ้นชื่อมากนะครับเรื่องผลไม้ ก็ดินดีนะครับ ในบางส่วนบางพื้นที่นะครับ ที่ท่านผู้ชม อาจจะเคยมาเที่ยวชมแล้ว อาจจะเคยมาแล้ว นะครับ ต้องบอกว่าอำเภอบ่อไร่เนี่ย จะมีตำบลตำบลหนึ่งชื่อว่าตำบลบ่อพลอย นะครับ จะเป็น ศูนย์รวมนะครับของกลุ่ม นะครับคน ที่ ทั่วประเทศนะครับ เข้ามาขุดพลอยในสมัยหน้าพลอยดัง ๆ เดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังใน EP หน้าเนาะ นะครับดูรถทำงานไปด้วยนะครับ ฟังเรื่องเล่าเพลินๆไปก็ได้นะครับสำหรับ ท่านใดที่ ครับ ดูแล้วถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ทาง EXCAVATOR THAILAND นะครับ ได้มาถ่ายคลิปดีๆ แบบนี้ นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับสำหรับ ตอนนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ EP หน้าครับผม สวัสดีครับ